ทุกคน ชาแนล หกหกหกอ่ะใน YouTube มันมีอยู่นะ แต่คือแนะนำว่าอย่าค้นหานะที่ออกมาพูดนี่ก็คือเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอ่ะอยากจะเรียนรู้นะว่า ชาแนล หกหกหก คืออะไร ทุกคนก็ไปพิมพ์คำว่า ชาแนล หกหกหก แล้วก็เลื่อนคลิปอื่นนะคะ อย่าไปที่คลิปแรก คลิปแรกนะมันเป็นช่องจริงๆเลยนะคะ ทุกคน อืม ใช่แล้ว แล้วก็ ไปดูเลยว่ามันคืออะไรนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเล่ากันเลยนะ นี่คือแบบมันแบบเป็นแบบ เอ่อ ปีคศสองพันเจ็ดอ่ะ นั่นแหละมันเป็น YouTube เถื่อนนะ มันเถื่อนอยู่อ่ะ ตอนนั้นใช่แล้ว ตอนนั้นอ่ะ เรายังไม่เกิดทีเนาะ อืมค่ะ แล้วก็ มันน่าจะเป็นช่วงสักพี่เราเกิดแล้วแหละ อืม แล้วก็ทีเนี้ย มันก็จะเจอกับ เอ่อ อะไรวะจำไม่ได้ เดี๋ยวนึกก่อน นั่นแหละทุกคน ไอช่อง ชาแนล หกหกหก อ่ะ หกหกหก นะ ชาแนล หกหกหก ทุกคนพิมพ์ไปเลยว่า ชาแนล หกหกหก แต่คือเราไปหาแล้วนะ มันเจอเว้ย คลิปแรกเลยเว้ย คือไม่กล้ากดเข้าไปเลยนะ ตอนนั้นนะ กลัวมาก มันจะเป็นแบบ เอ่อ เปื้อนเลือดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอย่าไปหาลองกันนะ อย่าหาทำนะทุกคน เพราะว่าน่ากลัวมากเลย อืม แล้วก็แบบตอนนั้นอ่ะ คนที่ใช้ YouTube ใช่ป่ะ แบบบอกว่า YouTube แบนช่องนั้นให้หน่อย YouTube แบนช่องนั้นให้ด้วยให้หน่อย เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่น่ากลัวและน่าขยะแขยงนะทุกคน เรานะคะ ก็เลยแบบ เขาก็เลยแบบเออแบนช่องนั้นไปเลยนะคะ อืม เมื่อก่อนนะมันจะเป็นแบบ YouTube เถื่อนอยู่เลยนะ ตอนนี้อ่ะ มันมีกฎอยู่แล้วนะ เมื่อก่อนมันยังไม่มีกฎเลยกฎ อืม ใช่นะคะทุกคน แล้วก็รูปโปรไฟล์มันจะเป็นรูปเด็กอะ คล้ายๆโรเซ่แบบพิงตอนเด็กๆอะ แบบมันแบบเป็นรูปเก่าแบบประมาณสักสิบสี่ปีที่แล้วอะทุกคน สิบสี่ปีที่แล้วนะคะทุกคน มันผ่านไปสิบสี่ปีแล้วคือนานแล้วนะทุกคน บาย